สวัสดีครับไลฟ์นี้ สิบ นาทีพอ ep ที่ แปดสิบ แล้วครับ ขออนุญาตแชร์ไลฟ์แป๊บหนึ่ง นี้ สิบ นาทีพอ ep ที่ แปดสิบ แล้วครับ ขออนุญาตแชร์ไลฟ์แป๊บหนึ่ง วันนี้วัน พฤหัสนะครับพฤหัส วันนี้น่าจะ หลายท่านน่าจะนอนเร็วไหมเพราะว่า เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวัน วัน แห่งความรักนะครับวันวาเลนไทน์นะ <coughs> พฤหัสบดี จริงๆด้วยนะวันนี้น่าจะไม่มีคน มากเท่าไหร่ พินโยโก สวัสดีค่ะน้องแนน ผู้ช่วยชีวิตของเรา วันนี้ไม่มีใครเข้ามาดูเลย มีน้องแนนคนเดียว <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ใช่ใช่ใช่อาจจะต้องรอสักแป๊บ วันนี้ก็ห้าทุ่มกว่าก็ถือว่าดึกแหละ แล้วก็ พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นวันทำงาน ขอบคุณมากค่ะ เย้อาชีพแล้ว แต่วันนี้ตอนที่ ตอนที่ทำรายการเซฟเทนก็คนไม่เยอะเนาะไม่ถึงร้อย ไม่ถึงร้อย พี่เห็นขึ้นไปสูงสุดก็ประมาณแปดสิบนิดๆเอง แต่ก็ไม่ได้ดูจอตลอดก็เลยไม่แน่ใจว่าถึงร้อยไหม ตอนพี่นัทพูดเก้าสิบกว่าอ๋อเหรออ๋อ โดนคำถามแบบ รัวๆมาก อากาศร้อนมากๆโอเค อ่ะงั้น น่าจะคนน่าจะไป ทำธุระกันหมดอ่ะงั้นเริ่มเลยแล้วกัน ตอบทุกคำถามจนแม่เคหัวเราะเลย จริง โหคำถามที่พี่เก๋ส่งเข้ามานี่แบบเยอะมากนี่ยังถามไม่ครบเลยนะเนี่ยถามแบบรัวมาก ก็เลยแบบ คือพี่เก๋มั่นใจว่า คุณนัทตอบดีแน่ๆ ก็เลยก็เลยส่งมาให้รัวรัวเลย งั้น รีบ รีบพูดรีบไปดีกว่า โอเค ก็ไลฟ์นี้นะครับจะรบกวนเวลาใครสักคนหนึ่งที่อยู่ข้างนอกนะครับสิบนาที เดี๋ยวจะเวลานะครับยังคงอยู่กับหนังสือชื่อว่า Invisible Influence นะครับ มองเห็นพลังล่องหนที่ควบคุมจิตใจคนนะครับโดยคุณโจนาเบอร์เกอร์นะครับ หัวข้อในวันนี้เนี่ยเป็นบทที่สองนะครับบทที่สองชื่อว่าม้าต่างสีเนี่ยแต่หัวข้อย่อยก็คือผู้เขียนตั้งหัวข้อย่อยว่าทำไมต้องแตกต่างนะครับเขาก็บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย คนเนี่ยไม่ได้ชอบที่จะเหมือนคนอื่น เราชอบที่จะแตกต่างนะครับผู้เขียนก็เท้าความไปจนถึง ถึงอะไรอ่ะถึงศาสนาในสมัยที่คนอังกฤษอพยพไปตั้งถิ่นฐานใน อเมริกาโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมว่า ในบทนี้นะสำหรับผมนะผมว่ามันโดยเฉพาะในในตอนนี้เนี่ยในหัวข้อย่อยอันนี้ผมรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างกัน ในวัฒนธรรมของแต่ละประเทศนะไม่ได้หมายความว่าคนในประเทศอื่นๆโอ้สวัสดีเบล ยังไม่บินเนาะ หรือว่าหรือว่านี่กำลังรอเตรียมบินอยู่ เพราะว่าเพราะว่าผู้เขียนเนี่ยพูดถึงเรื่องของ อเมริกันประวัติศาสตร์ชาติอเมริกาแล้วก็เขายกตัวอย่างว่าเออเพราะว่ามันมาจากกลุ่มคนที่ แยกตัวมาจากประเทศคือเหมือนกับว่าคนที่ไม่ชอบศาสนาในประเทศอังกฤษแล้วก็แยกตัวมานิกายไม่ชอบนิกายแคทอลิกแยกตัวมาเป็นพวกโปรเตสแตนต์เข้ามาโน่นนี่นั่นแล้วก็มาตั้งรกรากในอเมริกาแล้วก็สนับสนุน ความมีอิสรภาพความ รักในอิสระเสรีต่างๆอะไรเงี้ยจนถึงขั้นไปประกาศเป็นคำประกาศอิสรภาพโน่นนี่นั่นฉะนั้น คนอเมริกันก็เลย มีความเชื่อหรือมีความคิดหรือมีบรรทัดฐานทางสังคมที่นับถือคนที่มีความคิดเป็นอิสระ แล้วก็ ไม่ชอบที่จะรู้สึกว่าเราจะต้องคิดตามใครหรือจะต้องถูกใครชี้นำบังคับอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นผู้เขียนก็เลยบอกว่าอันนี้คือสิ่งที่มันฝังอยู่ในใจของ ของมนุษย์ทั่วไปแต่ผมว่ามันไม่ได้เป็นมนุษย์ทั่วไปหรอกมันน่าจะเป็นคนอเมริกันแหละเพราะว่า เรายังเห็น คนจีนเห็นคนเวียดนามเห็นคนญี่ปุ่นที่เขารู้สึกว่าเขา ผนึกตัวเองเป็นเป็นกลุ่มเดียวกันว่าไงว่าตามกันไม่ชอบแตกต่างชอบ คิดเห็นเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้น อาจจะต้องมาสังเกตดูตัวเรานะครับดูวัฒนธรรมของคนไทยเพราะว่าคนไทยเนี่ยเป็น เป็นชาติที่ เรากลืนวัฒนธรรมอย่างกลมกลืนไปกับทุกวัฒนธรรมเราก็เลยไม่ค่อยมีความขัดแย้งเราไม่ค่อยมี จะเรียกว่าอะไรดีล่ะ มันก็เหมือนเอกลักษณ์แหละแต่มันก็ มันก็พร้อมที่จะปรับนะอย่างตอนนี้เนี่ย สังคมชาวตะวันตกเข้ามา วัฒนธรรมชาวตะวันตกเข้ามาเนี่ยเราก็รับเอาวัฒนธรรมเหล่านั้นเข้ามาสังคมที่เคยเป็นครอบครัวขยายพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายอยู่ร่วมกันหมดเนี่ยก็เริ่มกลายเป็นครอบครัวเดี่ยวมากขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่แน่นอนอ่ะมันก็ยังมีความเป็นไทยอยู่ในนั้นนะครับฉะนั้นอาจจะต้องลองมาถามกลับมาถามตัวเองว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราชอบที่จะเหมือนหรือชอบที่จะแตกต่างจากคนอื่นๆนะครับถ้าในเรื่องบางเรื่อง ผมเชื่อว่าเราอาจจะชอบที่จะแตกต่าง ในขณะที่บางเรื่องเราอาจจะชอบที่จะเหมือนกับคนอื่นนึกออกไหมครับเนาะเขายกตัวอย่างอย่างนี้เขาบอกว่า เราเนี่ยเอาง่ายๆเราอ่ะไม่ชอบที่จะแต่งตัวเหมือนใครนะครับถ้าลองคิดถึงเราไปงาน งานแต่งงานแล้วกันสักงานหนึ่งนะครับแล้วเราก็ไปซื้อชุดมาชุดแบรนด์มาสักชุดหนึ่งแล้วพอเราเราออกจากบ้านแต่งตัวอย่างมั่นใจเลยว่าชุดโอ้ขอบคุณน้องจิ๊บมากครับสำหรับหัวใจส้มขอบคุณครับ เราออกจากบ้านเราแต่งตัวประมาณหนึ่งพอไปถึงในงานเนี่ยแค่ก้าวเท้าเข้าไปเนี่ยจังหวะคนรอเซ็นชื่ออยู่หน้างานแต่งงานเนี่ย แต่งตัวเหมือนกับเราแล้วสองคนสมมุตินะครับ เราคงจะรู้สึกเหี่ยว สวัสดีค่ะจิ๊บสวัสดีจ้ะเราคงจะรู้สึกห่อเหี่ยวจิตใจไปแล้วเพราะเรารู้สึกว่าไม่โดดเด่นแล้วนะครับฉะนั้นในเรื่องของการแต่งตัวในเรื่องของอะไรเนี่ยเราคงไม่ชอบที่จะเหมือนใครเราอยากจะแตกต่างนะครับฉะนั้น มันก็มีบางเรื่องแหละที่เรา กลับค่ะ <laughs> ถ้าเหมือนใครนี่กลับบ้านเลยโอ้กลับทั้งคู่เลย <laughs> ทั้งแนนทั้งจิ๊บเลยกลับบ้านทั้งคู่ ใช่เห็นไหมมันก็มีความรู้สึกอะไรบางอย่างนะที่ทำให้รู้สึกว่าเราไม่ค่อยอยากเหมือนใครนะครับเขาบอกว่า สังเกตไหมเวลาเราตอนตอนที่เราแนะนำตัวกับคนใหม่ที่เรายังไม่เคยรู้จักเราไปเราทักทายพูดคุยกันเนี่ยเวลาเราแนะนำตัวเนี่ยเราก็จะบอกว่าเราชื่ออะไร เราทำงานอะไรนะครับเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรพยายามทำให้มัน เห็นถึงอัตลักษณ์เนี่ยความเป็นตัวตนของเรามากที่สุด นะมากที่สุดนะครับเราคงไม่แนะนำว่าเออผมเป็นมนุษย์ผู้ชาย อายุ ห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ดู กลมกลืนกับคนอื่นไปหมดเราก็ต้องพยายามบอกว่าเออเราเป็นใครชื่ออะไรนามสกุลอะไรเรามีคนเดียวในโลกอะไรประมาณนี้นะครับแม้แต่ในโซเชียล ถ้ามันมีหน้าที่มันแสดงเกี่ยวกับ about me อย่างเงี้ยพูดถึงตัวเราหน้าไบโอเขียนถึงตัวเราเนี่ยเราก็พยายามเขียนอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันคือเรา คนที่มาอ่านจะต้องรู้ว่าไอเนี่ยคือคนนี้คือเรานะครับเราต้องพยายามแตกต่างจากคนอื่นนะครับ เขาบอกว่า ลองคิดถึงเด็กวัยรุ่น เด็กน้อยเนี่ยตอนที่ตอนที่เกิดมาในตอนแรกเนี่ย เด็กน้อยเนี่ยผู้เขียนใช้คำว่าเขาคือส่วนขยายของพ่อแม่นะครับนั่นแปลว่า พ่อแม่แต่งตัวยังไงลูกก็แต่งตัวคล้ายๆกันอย่างนั้นบางทีมีเสื้อครอบครัวเนี่ยออกไหมพ่อแม่ลูกใส่เหมือนกันอะไรประมาณนี้ พ่อแม่แต่งตัวยังไงลูกแต่งตัวอย่างนั้นพ่อกินพ่อแม่กินยังไงลูกกินอย่างนั้นนะครับพ่อแม่ดูหนังอะไรลูกดูหนังแบบนั้นด้วยนะครับฉะนั้น เด็กน้อยเนี่ยคือส่วนขยายของพ่อแม่เขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกนะครับแต่พอเขาเริ่มโตขึ้นเป็นวัยรุ่นนะครับ สิ่งที่เป็นเคยเป็นจุดอ้างอิงของเขาเนี่ยเป็นพ่อแม่เนี่ยเขาจะเริ่มรู้สึกว่าเขาอยากจะแตกต่างจากพ่อแม่นะครับเขาก็อยากจะแต่งตัวไม่ให้เหมือนพ่อแม่เอาให้ตรงข้ามกันเลยเลยครับพ่อแม่ชอบให้ใส่ตัวเสื้อผ้าตัวใหญ่ๆหลวมๆเขาจะใส่ตัวเล็กๆรัดๆอะไรประมาณนี้นะครับ เขาบอกพ่อแม่บอกให้แบบเออเรียบร้อยเขาก็จะแบบ ตึงตังไปเลยอะไรประมาณนี้จะกินอะไรก็กินให้แตกต่างทำอะไรก็ให้แตกต่างเพื่ออะไรเขาไม่ได้จริงๆเขาไม่ได้ค้าน อยากจะกวนพ่อแม่หรืออยากจะ แอนตี้พ่อแม่นะครับแต่เขาแค่ ความ ความรู้สึกทางด้านจิตวิทยาที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะแตกต่างนั่นแหละมันทำให้เขาทำสิ่งเหล่านี้โดยที่เขาเองเขาก็ไม่รู้ตัวหรอกนะครับเพียงแต่เขารู้สึกว่าเออถ้าเขาทำยังไงก็ได้ให้เขาแตกต่างจากพ่อแม่ให้ได้มากที่สุดนะครับฉะนั้น อันนี้ผมก็ผมก็คิดอีกเหมือนกันว่าก็ไม่เสมอไปสำหรับสังคมไทยก็อาจจะไม่เสมอไปสำสำหรับสังคมอเมริกันเป็นไปได้นะครับแต่สำหรับสังคมไทยก็อาจจะไม่ได้สุดโต่งขนาดนั้นนะเราอาจจะวัยรุ่นอาจจะไม่ได้แบบโอ้โห ออกออกลายขนาดนั้นอะไรประมาณนี้นะครับ ลองถามตัวเองดูนะลองลองเพื่อนๆลองถามตัวเองดูว่า จริงๆแล้วเนี่ยสมมุติว่าเราเดินไป เจอ เจอเพื่อนพ่อเพื่อนแม่เรานะครับในห้างหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเราไปหวัดดีเขาเราไปสวัสดีเขาเนี่ยเขาบอกว่า โหโตขึ้นเยอะเลยเนี่ยหน้าเหมือนพ่อเลยอย่างเงี้ยเรารู้สึกดีใจหรือเปล่า นะครับหรือเวลาเราไปงานกับพ่อแม่บอกโอ้ลูกคนเนี้ยเออหน้าเหมือนแม่เลยแต่งตัวเหมือนแม่เลยกริยาเหมือนแม่เลยเรารู้สึกดีใจไหมนะครับถ้าเราดีใจนั่นแปลว่าเราไม่ได้รู้สึกอยากแตกต่างสังคมไทยบางทีไม่ได้รู้สึกอยากแตกต่างขนาดนั้นเรารู้สึกเรายังรู้สึกภูมิใจที่เราเหมือนพ่อเหมือนแม่เรานะครับแต่ สิ่งที่ผู้เขียนพูดมันอาจจะเป็นวัฒนธรรมของสังคมอเมริกันอะไรแบบนี้นะครับเขาก็เลยอยากจะรู้สึกแตกต่างให้ได้มากที่สุดฉะนั้นผมว่าอันนี้อาจจะต้องมาปรับนะแต่ละสังคมอาจจะไม่เหมือนกัน นะครับ เสร็จแล้ว เเขาบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เด็กๆได้รับอิทธิพลทางสังคมในเรื่องของความรู้สึกอยากแตกต่างโดยที่เด็กๆก็ไม่รู้ตัวนะครับ เขาบอกอย่างนี้บอกว่า ผู้เขียนเขายังพูดถึงเรื่องของการใช้ประโยชน์จากความ ความรู้สึกอยากแตกต่างนี้ด้วยนะครับ อย่างเช่น ในโลกของธุรกิจเนี่ย รถยนต์ต้องมีหลายสี นะครับ เคยผู้เขียนเล่าว่าเคยคุยกับคนหนึ่งแล้วเขาก็เขาก็คนนี้เขาก็วิจารณ์ว่า ทำไมคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจขายประกันจะต้องขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ผู้เขียนก็บอกว่าคุณก็ขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เขาบอกว่าผมขับสีฟ้าคนอื่นชอบขับสีบรอนซ์อย่างเงี้ย หรือชอบขับสีดำอย่างเงี้ย เขาอะแตกต่างนะเพราะเขาขับสีฟ้าไม่เหมือนคนอื่นแต่จริงผู้เขียนบอกว่าจริงๆมันก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู เหมือนกันนะฉะนั้น อันเนี้ยมันจึงเป็นจุดเล็กจุดน้อยที่โลกธุรกิจใช้เพื่อให้ คนที่อยากจะแตกต่างเนี่ยได้มีคุณสมบัติอะไรสักนิดนึงที่เขารู้สึกว่าเขาแตกต่างนะครับเช่นรถก็มีหลายสี กระเป๋าแบรนด์เนมแบบเดียวกันอาจจะทำมาจากหลายวัสดุ หนังวัวหนังจระเข้หนังลูกแกะโน่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้แต่แบบเหมือนกันนะครับในสายตาผู้ชายสีดำหนังอะไรก็ไม่รู้เราก็เห็นว่ามันเหมือนกันแต่ผู้หญิงไม่โอ้ยหมดเวลาแล้ว คำว่าหนัง แบรนด์นี้หนังนี้เขาจะรู้สึกไม่เหมือนกันแต่เรามองไกลๆเราก็ว่ามันก็เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับนั้นมันก็จะมีอะไรบางอย่างที่ โลกธุรกิจใช้ประโยชน์เรื่องนี้ในเรื่องของ จิตวิทยาของผู้คนที่ทำให้รู้สึกว่าอยากจะแตกต่างก็หาจุดแตกต่างเล็กๆน้อยๆเอาขึ้นมาโฆษณานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สินค้าแบบ limited edition เราคงได้ยินกันบ่อยๆนะครับบางครั้งนาฬิกาแบบนี้แหละ ก็ขายแบบนี้มาตั้งนานนะครับเสร็จแล้วพอออกรุ่นใหม่มาบอกว่าเออเปลี่ยนสีเปลี่ยน ลายอะไรเล็กน้อยแต่หน้าตาก็ยังเหมือนเดิมอย่างนี้แต่บอกว่าเป็น limited edition อย่างเงี้ย แล้วก็แพงขึ้นสองเท่า มันน่าแปลกที่คนก็ซื้อ <laughs> ที่ผมบอกว่าคนก็ซื้อเพราะว่าผมเองก็เป็นประเภทไม่เคยรู้ตัวมาก่อนนะ ผมก็เป็นประเภทชอบ limited edition เหมือนกัน บางครั้งแบบเป็นดูดูดูเออไอ้นี่เราก็มีแล้วสีนี้เราก็มีแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่พอบอกเป็น limited edition แล้วก็อ่ะขอดูซะหน่อย <laughs> ขอลองดูซะหน่อย แนนจะรู้ดี นะ เพิ่งมารู้ตัวเองว่าอ๋ออันนี้แหละอิทธิพลทางสังคมในเรื่องของความรู้สึกอยากจะเป็น สิ่งที่มันแตกต่างเนี่ยมันได้เข้ามาครอบครองจิตใจเราโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับฉะนั้น <laughs> น้องแนนหัวเราะฉะนั้นก็ลองดูนะครับลองสังเกตตัวเองดูว่าเรากำลังเป็นอย่างนี้ไหมนะครับ มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าเป็นเป็นคำพูดที่น่าสนใจแล้วผมเองก็เคยคิดแบบนี้เหมือนกันนะครับ เขาบอกว่า ลองจินตนาการว่าเรายืนอยู่สถานที่สถานที่หนึ่งในหนังสือเขาเขียนว่าเรากำลังยืนรอรถไฟใต้ดินอยู่ นะครับในชานชาลาในในแพลตฟอร์มของรถไฟใต้ดิน ระหว่างที่เรายืนรออยู่เนี่ยลองมองไปที่คนรอบๆตัวเราสมมติว่าเรากำลังเลิกงานกำลังจะกลับบ้านไปยืนรอรถไฟใต้ดินอยู่ ลองมองไปที่ให้สุดชานชาลาเลยนะครับ เราจะเห็นคนมากมายเลย แต่งตัวคล้ายๆกัน นะ คนที่ทำงานออฟฟิศก็แต่งตัวแบบนี้คนที่เป็นนักเรียนก็แต่งตัวแบบนี้แต่งตัวคล้ายๆกัน ถือของคล้ายๆกันทำกริยาคล้ายๆกันอาจจะดูมือถืออาจจะโน่นนี่นั่น มองเผินๆคนเหล่านี้ร้อยคนเนี่ย ดูแทบไม่แตกต่างกันคล้ายกันมาก แต่ในจิตใต้สำนึกของเรา เราบอกตัวเองว่า แต่เราอะ ไม่เหมือนคนเหล่านั้นเลยเราช่างแตกต่างจากคนเหล่านั้นเหลือเกิน ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น นะครับ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนะเพราะว่าเราได้รับอิทธิพลในเรื่องของความรู้สึกอยากจะแตกต่างโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวนะครับเหมือนกันคนอื่นมองเข้ามาที่เรามองเข้าไปที่คนอื่นเขาก็รู้สึกว่าเราก็เหมือนกับคนอื่นๆนั่นแหละนะครับ แต่ ตัวเราเองบอกตัวเราเองว่าเราไม่เหมือนใครเราคือคนเดียวในโลกนี้นะครับฉะนั้นเรื่องนี้ให้แรงบันดาลใจอะไรกับพวกเราบ้างนะครับอาจจะคอมเมนต์มาได้ในในไฮไลท์ที่ผมจะไปตัดเพิ่มนะครับวันนี้ผมว่าเรื่องนี้ มันให้มันให้แง่คิดอะไรบางอย่างกับผมนะผมรู้สึกว่าผมเคยเป็นคนแบบนั้นผมเคยคิดว่าผมแตกต่าง ผมเคยคิดว่าเออ พอเรารู้สึกว่าเราแตกต่างปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเรามีตัวตนอะไรบางอย่าง ที่เรา คนจะต้องจำเราได้คนจะต้องใส่ใจคนจะต้อง คนจะต้องจำได้ว่าไอ้นี่มันเคยทำอะไรเปิ่นๆไว้เราก็เลยไม่กล้าที่จะทำอะไรเราก็เลยเป็นคนที่ เก็บเนื้อเก็บตัวขี้อายนะครับ ไม่อยากจะดูไม่ดีในสายตาคนอื่นกลัวคนอื่นจำได้กลัวคนอื่นเอามาล้อโน่นนี่นั่น ทั้งๆที่ความเป็นจริงนะ ไม่มีใครสนใจเราหรอก ไม่มีใครสนใจผมหรอกนะครับ ฉะนั้นถ้าอยากทำอะไรทำเถอะนะครับ เราเรามีชีวิตอยู่ค่อนข้างสั้นบนโลกใบนี้นะครับเจ็ดสิบกว่าปีอายุเฉลี่ยของมนุษย์เจ็ดสิบห้าปีเท่านั้นเองนะครับอยากจะสร้าง อะไรอยากจะทำอะไรตามความฝันทำเถอะนะครับ ไม่มีใครเขาสนใจ <laughs> เราหรอกนะครับไม่มีใครเขาสนใจเราหรอกเราเองเท่านั้นแหละที่เราเห็นว่าตัวเราเองแตกต่างคนอื่นเขาเห็นเรา เหมือนเหมือนกันกับคนทั่วๆไปทั้งนั้นแหละนะครับก็ฝากเรื่องนี้เอาไว้ให้คิดนะครับผมว่า ผมได้ข้อคิดจากเรื่องนี้เยอะพอสมควรไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ไหมนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะเท่านี้ครับเอามาฝากกันนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อน น้องอั้นเหรอน้องอั้นมาน้องจิ๊บมาขอบคุณมากๆครับ น้องแนนโอเค เบลไม่รู้ ออกไปหรือยัง โอเค อ่ะ จบละสาระที่ผมเอามาฝากนะครับมี มีน้องๆอยากจะขึ้นมาพูดคุยกันไหมเอ่ยวันนี้รายการ เซฟเทน เป็นยังไงบ้างเอ่ย อั้นไม่เห็นไลฟ์นานแล้วอ่ะอั้นไลฟ์บ้างเปล่าช่วงนี้ อั้นยังอยู่ไหมเอ่ยสิบคนนี้ ไม่อยู่แล้วโอ้น้องอั้นไม่อยู่แล้วน้องจุ๊บจิ๊บยังอยู่น้องจิ๊บยังอยู่ โอเค งั้นก็น่าจะสรันพัฒน์นุ่มใช่ไหมเอ่ย ได้ความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นค่ะโอ้ขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณครับนุ่มขอบคุณครับจิ๊บขอบคุณครับนุ่มสวัสดีครับ นุ่มสบายดีไหมไม่เจอนานเลย <laughs> สบายดีโอ้ดีจังเลยดีใจจังเลย โอเค ก็ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมก็คงจะลงไลฟ์แล้วล่ะนะครับดึกละเดี๋ยวจะได้ให้ เพื่อนๆไปนอนพักผ่อนร่างกายพรุ่งนี้ก็ วันแห่งความรักนะครับวันวาเลนไทน์นะก็ใครที่ plan จะไป เจอ หวานใจอะไรก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับในวันแห่งความรักนี้นะครับ ก็ พรุ่งนี้ พบกันอีกครั้งหนึ่งไลฟ์นี้สิบนาทีพอนะครับ อี พี ที่พรุ่งนี้ อี พี ที่แปดสิบเอ็ดละสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ